สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูอ้อมนะคะ วันนี้นะคะครูอ้อมนะคะก็จะมีหนังสืออ่านออกเขียนได้มาอ่านให้เด็กๆได้ฟังกันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ หยิบหนังสืออ่านออกเขียนได้มาเลยค่ะ เล่มสีส้มแบบนี้นะคะ ให้เด็กๆนะคะ เปิดหน้านะคะมาที่หน้า ยี่สิบสาม หน้านี้เลยค่ะ อ่าถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านพร้อมกันนะคะ เริ่มแรกเลยนะคะ ให้เด็กๆนะคะ อ่านโจทย์ก่อนนะคะ หัดอ่านให้คล่อง แล้วระบายสีดาว มา เดี๋ยวเรามาอ่านกันเลยนะคะ ดออูดู ชออะชะ นออีนี ดูชะนี มออีมี สออะสะ ดออือดือ มีสะดือ ถออือถือ ยออายา มออามา ถือยามา ตออาตา จออือจือ หออาหา ตาจือหา ฝออาฝา กออากา ดออีดี ฝากาดี มออีมี มออือมือ ถออือถือ มีมือถือ ออาอา พออาพา ตออาตา อาพาตา มออามา ดออูดู ลออาลา มาดูลา มออามา หออาหา รออือรือ มาหารือ ตออาตา มออีมี มออือมือ ตามีมือ จออะจะ ตออีตี ลออาลา จะตีลา กอากา ดออูดู ปออูปู กาดูปู อ่านเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ระบายดาวด้วยนะคะ อ่ะข้อต่อมานะคะ เดี๋ยวครูอ้อมจะอ่านโจทย์ให้ฟังนะคะ หาทางไปเที่ยวภูเขา โดยระบายสี เฉพาะช่องสระอือเท่านั้น เด็กๆคะสระอือจะมีสองขีดนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เริ่มจากระบายตรงที่มีสี ลูกศรสีแดงนะคะ ระบายลงมาเรื่อยๆเลยนะคะ ระบายเฉพาะสระอือนะคะ ถ้าเจอสระอีเราระบายไหมคะ ไม่ระบายนะคะ เราก็วกกลับมาหาสระอือเรื่อยๆเลย ระบายสระอือไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนถึงภูเขานะคะ เรียบร้อยค่ะ เด็กๆอย่าลืมฝึกอ่านและทบทวนกันทุกวันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปวันนี้ บ๊ายบายค่ะ